ศิวราช ว.รินธิดาครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็ 2 อาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.ประจักษ์ยิมครับ
อยู่ที่
เมืองเลยครับ
ก็อยู่ที่เดิมเราเลยใช่ไหม มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมตอนนี้
ก็น้องๆ พี่ๆ ในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
20 ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วครับ
168 ครับ
น้ำหนักปล่อยๆ เราตอนนี้
ก็ 56 ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับนำเจริญ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันนะ ครั้งแรกเลย ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
หมัดครับ
วันนี้มาเจอเขานะ วางเกมวางแผนให้ดี
ก็เรื่อยๆ บนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยใคร
หยกมงคลครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
พลาดแพ้คะแนนมา วันนั้นเวทเท่าไหร่
114 ครับ
114 ก็เวทวันนี้เลย วันนี้ 114 เมื่อเช้าสอบหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาดตาชั่ง
น่าจะเกินนิดนึงครับ
เกินก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะ ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับผม
เอาชัยชนะนะ ครับ คุมมากี่กิโล
ก็ 3-4 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
50 กว่า
คนจังหวัด
เลยครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ชาวจังหวัดเลยช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ ครับผม อ่ะ ขอให้โชคดีนะครับ